เฮียนน้อยหลังเนี่ยเฮ็ดมาแต่หลายปี ฮะ
เขาจะเฮ็ดปีนี้
เฮ็ดปีนี้ล่ะ
โอ้เฮ็ดไปนี่ อืมได้สร้างใส่มาเฮ็ดให้
จ้างบ้าน โคกมันหมู่เดียวกันนี่ล่ะอยู่บ้าน
เออเออเพิ่นเอาน้ำลายปานใด
ตั้งแต่ค่าจ้างก็หมื่นกว่าเลยเด้
เออ
เหยียบเหยียบสองหมื่นพุ่นล่ะ
จ้ะ ม่วนป่า
ค่าซื้ออุปกรณ์ได้ก็ห้วย
อืมอยากได้ยังสิไปไว้กลางทงอยู่ทงนากลางทงคือสิดีแท้ซั่นเด้
เพราะมันก็ใช้อยู่เด้ล่ะ
เออ กับเพราะว่าอยู่ได้ราคาสร้างก็ได้เนาะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ เขารับเขามีแต่จากว่าราคาหลักสองขึ้นที่เดียว
เออบัดนี้ ของลุงหมดหลายปานใดมานี่แล้วเสร็จสับหมดสุอย่าง
โอ้ยเสร็จสับบ่ได้เหยียบ ยิ้มยิ้มแขนเนี่ยวัน
เออก็สิประมาณนี้ล่ะเนาะสิประมาณนี้ล่ะเบิ่งแล้ว จ้ะ
ซื้อเล็กบ่หมดหลายนะนุชอันนี้บ้านใหม่
เออ
เจ้าของจ้างไม่เลี้ยตั้งหลายต้นที่นู่นน่ะ
เออเจ้าของมีไม้เสริมนำมันก็เลยว่าปานใด จ้ะ
ใช้สันใช้มาใส่อีกวัน
ก็มีแต่ซื้อกับซื้อก็สิหลายก็นี่
โอ้ย
อืม
ดังเลยไม่
ปลานี่บ่แม่นปล่อยหลายซั่นหรือนี่ลุงสานี่
มันเป็นปลาสลิดปลาเนี่ยมันรู้มันถือมันก็พูดแล้วเนี่ยมันรู้เนี่ย
เออ
คิดแล้ว
เออ
ไว้ปลาเนี่ยข้างในจะใส่ไม่ไม่ไล่เอากินหล่น
จ้า
ไปบ้านนะ
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่น้ำบ่หมุนฟัง
บ่บ่เขาเลี้ยงได้แต่ที่หมากัดตายบ่ชนะไม่ว่าหันนะ
เออ จ้า
แต่ว่าเลยเขาเลี้ยงได้ว่านี่เป็ดหมามากัดหลายคนเจ้าของไปเฮ็ดงานก็บ่ได้
จ้า เออ มันนี่ไฟได้ใส่ไฟอีหยังนั่นลุงโซลาร์เซลล์ติ
ไฟแผงโซล่าร์ไหม
โอ้แผงโซล่าร์
เออฮอด
ซุมื้อนี่ การทำการเกษตรแผงโซล่าร์ เดี๋ยวมันสิไฟมาฮอดเฮาง่ายบ่นี่ลุง ไฟสิมาฮอดเฮาง่ายบ่ไฟฟ้า
คนก็ว่าเขาขอไฟเกษตรง่ายที่ว่าจะมีผู้
เออ เออ เจริญ เจริญมาเรื่อยๆตะกี้ก็ว่า เป็นตะยูเนาะสมัยพวกเป็นเด็กน้อย บัดนี้เอ้ยหมองใดก็เฮียนซานคนออกมา ขยับขยายออกมาเรื่อย ดูอ้อยก็งามงาม
คือเหมือนคนอยากออกไปอยู่ตามห้วยทุ่งนั้นนะเพราะว่าหลายน้ำมัน
เออ ใช่ใช่แม่น
ก็เลยอยากไปอยู่ตามนั่น
จ้า มัน
ไปทั้งสกลเขามีทานมีอย่างเขาก็วางขายถนน
เออ
ตามนั่นเขา
อืม อากาศก็ดี
อากาศมันปลอด
เดิน
จ้า
ตัดบ่โดนปีเดินย้ายตัดไปขายเลี้ยงมันสูง
อืม
มาตัดไปขายย้ายผลพามาแล้ว
จ้า
ตัดเมื่อแล้วอ้อมไปฮอดพุ่น
เออ
แบบนี้ลูกมันขึ้นข้าวเดียวเลย
เนี่ย
อืม
เออ
แล้วมันมาแต่งจริงได้ตัดแล้วก็เอา
มัน มัน
ขึ้น
แตกแหนงขึ้น
แตกขึ้นหนึ่งมันอันใดบ่ดีมันก็ขาด
อยู่ทงนาคือกันอยู่ทงนาไปเห็นโอ้ยอย่าขายเด้อยายบัดนี้สะดอกเอาไว้แต่เฮ็ดเถียงนา
อืมอืม
อืมเอาเฮ็ดเถียงนา
อ้อมนาพุ่นเด้
บัดไปซื้อเพิ่นแพงคือหยังนี่
อืม
บัดย้ำเจ้าของมีขายถูกๆอืมบัดเจ้าของสิใส่ไม้นั่นน่ะมึงพุ่นล่ะแตกแหนงออก
ไปฮอดสวนพุ่นเด้ไม่
เออแตกแหนงออกพุ่นล่ะต้นทั้งพุ่นทั้งพุ่นก็ คักตอนนั้น
อืม ตาแล้วปลูกไว้เป็นแถว
เออ แม่นี่พ่อขึ้นยายมาปลูก
มันพอพอ
บ่แม่นปีปลูกปี
น้าสักไปพุ่นเด้อ
เออ ปลูกพ่อน้องหญิง
อืมอืมอืม
พากันมาปลูกแต่พูดละมันอันมันตายมันยังเนาะ
เออต้นตายต้นยัง
แต่ว่าปลูกหลายหลายเด้มันก็สิยังบ่พอครึ่ง
อืม
ยังสิบเปอร์เซ็นต์
ยังแต่บอกเขาบ่ปลูกอ้อย
จ้า
มันปลูกอ้อยมันก็เขาก็ทำลายมัน
เอาปลูกแล้วมันก็เขามามาปลูกช่วงนั้นก็บ่แม่นหน้าฝนเนาะป้า
อืม
วันนี้ก็พากันมาหดน้ำแม่นบ่
ที่กี้ปลูกแล้วทิวนั่นหลายอยู่
จ้า
ตอนนี้มันเขาทำลายหมดแล้ว
แม่นอยู่
มันก็เลยยังแต่ซุ้มนี้แหละ
จ้าหมองหมองเพิ่นปลูกอ้อยเนาะ
อืม
แล้วที่ก็ปลูกบ้านปลูกเป็นเต็มสวนพุ่นละ
อืมอืมปลูกอ้อมนานั่นแหละ
จ้า
ไปเอา
ไป
แล้ว
<laughs> อีกสิละนี่บรรยากาศ <laughs> แค่นี้กันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> น่าบ่ได้ละ